ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันอังคารที่ 31 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ ครับเมื่อที่คุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ มีอาจารย์ในแดเข้าอาจารย์ในได้รุดนะครับเนาะ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาออก 800924ครับเลขล่างก็ออก 09 นะครับเนาะ ครับ แต้มผ้ามาเบิง ครับหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับหนุ่มสวนยางกับเข่านะครับ2442มานำกัน นะครับ โอ้สุดยอดหนุ่มสวนยาง ครับ42กับเข่าเนาะครับเนาะเข่าตัวกลับนะครับ เลขออก24หนุ่มสวนยางให้มา42ถือว่าเข่านะครับเนาะเข่าตัวกลับตัวเน้นพร้อมนะครับ อ้าวพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มพามาตามต่ออีกมือนี้นะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม เซียนหนองคายเซียนหนองคายนี่กับบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3มัดมา4เนาะครับเนาะ ครับตัวนี้หลุดไป2กับ4มานำกัน ครับจับคู่ก็ได้หลุดไปเนาะครับเนาะ มี26 27ก็หลุดเนาะครับเนาะเซียนหนองคาย ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาล เซียนป่าตาลไก่มาบนล่างวิ่งลูด3กับ4เน้นที่4 4กับมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่มี3 4 3 4 4 3จับคู่หลุดเนาะครับเนาะ ครับเป็น3 4เลขออก2 4ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มพามาตาม ต่ออีกนะครับ ไปต่อครับผม พ่อแหล่ นะครับโอ้พ่อแหล่งวดนี้ก็เข้าอีกนะครับ ครับ บนล่างวิ่งรูด2กับ6เน้นที่2 2กับมาดีนะครับเนาะ ครับเน้น42กับ26เข้าเนาะครับเนาะเข้าตัวกับ42ให้42ออก24ครับพ่อแต้มกะเว้าอยู่นะครับเนาะมักสอบตัวใดก็อย่าลืมเด้อกลับตัวไว้นำ เข้าตัวกลับอีกอีดีเนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าโอ้3-4งวดแล้วเด้พอแหล่เนาะครับเนาะ4งวดซ้อนแล้ว นะครับ เอางวดนี้มือนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนานะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่578ปู่578บนล่างวิ่งโลด4กับ5โอ้มา4เนาะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่มี41 40เลขออก24เอางวดนี้ก็ถือว่าจับคู่หลุดเนาะครับเนาะเขาตะเลขวิ่ง นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆปู่578นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งนะครับเนาะเอาอาจารย์เหม่ง บนล่างวิ่งรูด3ตัวเดียว3บ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาตั้งแต่2เพีย เอาแต่2อาจารย์เพิ่นก็เน้นให้26 37ออก24เอาก็ถือว่าหลุดอีกเนาะครับเนาะเขา อาจารย์เหม่งนะครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อ นะครับเนาะมื้อนี้ก็ส่งมาให้พ่อแต้มอีกแน่เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังโอ้ปู่สมหวังงวดนี้นะครับ ปู่เน้นตัวผิดเนาะครับเนาะ เลขในตารางปู่ก็ มา0โอ้โมเมน0 9 4ครับส่วนจับคู่ปูเน้น07 90เนาะครับเนาะล่างออก09นะครับ ถือว่าเข่าเนาะครับเนาะเข้าตรงๆเลยปูงวดนี้ ครับส่วนเลขวิ่งรูดนะครับเนาะ0กับ7 0กับ7กับมา0นะครับ แต่ว่าเลข3ตัว4ตัวปูนี่มัน ไปบนไปล่างเนาะครับเนาะ09ไปล่าง นะครับ เอาก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับเนาะเข้าล่างตรงๆปู สมหวัง ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสมหวังเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม เตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับ เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ บน วิ่งรูด8กับ9มาล่างนี่พี่น้องเก่า แต่ว่าวิ่ง ก็ได้เด้อครับเนาะวิ่งคันวิ่งเอาได้บ่ครับเก่ามาหลักร้อย ครับจับคู่กับเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะให้บนออกล่าง ครับ90เลขล่างออก09เข้าตัวกลับส่วนล่างวิ่งรูด6กับ7กับ หลุดเนาะครับเนาะ เอาให้บนออกล่างแล้วอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อ ครับมื้อนี้ก็จะลืมนะอาจารย์ส่งมาให้อีก <laughs> ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07ปู07ครับบน วิ่งรูด8โอ้มี80 70นะครับเนาะ ส่วนล่างวิ่งรูด4 4เป็นมาบน นะครับโอ้ ตัวเน้นพร้อมนะครับเนาะ40 41 42เข้าตัวกลับอีกแล้วปู07นะครับให้ล่างออกบน นะครับเนาะ ครับ เอานี้ แต่เลขกับมือนี้เขามาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะกับปู07ถือว่าเขามาตลอดเด้อพระเลขปูนะครับพี่แต่ว่าไปล่างไปบน ไปตัวกลับน้ำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้เว้าอยู่มักสอบตัวเดียวก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อ นะครับเอาไปโชคไปมันก็ดีใจเด้อครับเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราช ครับปูโคราช บน3ตัวเดียว3บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าล่างวิ่งรูด0ตัวเดียว มานะครับ แต่ว่าจับคู่หลุดเนาะครับเนาะเลขออก09นะครับก็ถือว่าเขา เลขวิ่งนะครับ ปูโคราชครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ศรีสะเกษโอ้อาจารย์ศรีสะเกษครับเบิ่งครับบนล่างวิ่งรูด0กับ4มาเบิดทั้ง0ทั้ง4นะครับ จับคู่กับเขาพร้อมนะครับเนาะแต่ว่า อาจารย์เพิ่นเน้นให้41 48 01 02 04ออก24นะครับ เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้ว่าอยู่บอกอยู่นะครับเนาะมักตัวใดก็อย่าลืมเด้อกลับตัวนำ ครับ เอาไปกลับตัวไว้ก็สิโชคสิมันเนาะครับเนาะอาจารย์ศรีสะเกษ เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อ ครับมื้อนี้ก็อย่าลืมเด้ออาจารย์ส่งมาให้นำอีกเด้อ <laughs> ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ล่วงหน้าไว้เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีนะครับ เซียนนาดีงวดนี้เป็นพระเอกเลยเนาะครับเนาะ2กับ4พ่อแต้มในเว้าอยู่มานำกันบ่มาอีหลีเนาะครับเนาะ2กับ4เน้นที่2กับ เน้น2 3 2 4เข่าตรงๆนะครับเนาะ นี่คืออาจารย์เซียนนาดี ครับ เอาพ่อแต้มดีเกมนะครับเด้อไผโศกไผมันเนาะครับเนาะไผบ่โศกบ่มันกะ มื้อนี้ก็มาตามกันต่ออีกนะครับ ครับเอาไปต่อสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะก็คือของพ่อแต้มก็หลุดอีกคือเก่านะครับ3งวด4งวดแล้วเด้เลขวิ่งนี่บ่มาเลย นะครับ มาตัวเดียว มาตัวเดียวก็บ่ถึกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มก็ครับ ก็ตรวจขออภัยนะครับเด้อ หลายงวดแล้วเนาะครับเนาะบ่เข้า นะครับ เอามื้อนี้จังได้ก็มาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขอ พูดในไลน์เนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็มื้อนี้ก็พ่อแต้มก็สิพามาติดตามต่ออีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม